เมื่อวานเห็นดรไข่ถ่ายโฆษณากับพี่ตรงด้วยค่ะเม<า>ื่อวานไปกินข้าวกับพี่ตรงมาแล้วก็ไปกินข้าวกับคุณเฉลิมชัยมาอันนี้พูดตรงๆเลยก็ไปไปกินข้าวกันมาค่ะก็ไปกินข้าวกับอ,อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะพอดีไปกินข้าวกับ กับท่านมากับพี่ตรงด้วยก็เลยเออก็ก็ไปกินข้าวกันมาแหละนะคะตามนั้นแหละก็ไปกินข้าวกันมาก็เลยโอ้พี่ตรงก็เลยพี่ตรงก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยมาพี่ตรงก็เลยเอาไปช่วยขายด้วยนะเธอไม่ใช่ช่วยขายเราก็คือแบบว่าทุกคนต่างก็แบบว่าสนับสนุนที่เราทําธุรกิจนู่นนี่นั่นก็ช่วยกันทีเซ้นอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคนยินดตีต้อนรับค่ะเมื่อวานอ๋อคือสวัสดีค่ะเมือ่อกี้เป็นอะไรอ๋อเมื่อกี้มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางเทคนิคนินดหน่อยค่ะเมือ่อกี้มีปัญหาเรื่องเทคนิคมันมีปัญหาเรื่องเทคนิคอยู่ตลอดนั่นแหละนะทุกคน สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับจ้าอ่ะคําถามแรกถามมาได้เลยค่ะโอเคเมื่อกี้ข่าวพี่ปองเล่าให้ฟังแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้พี่ปองก็จะต้องลันแนวหน้าออนไลน์ให้โกอินเตอร์แล้วก็ลันแนวหน้าออนไลน์โดยไปที่เชื่อมสัญญาณกับสถานีต่างๆเพราะแนวหน้าออนไลน์ line, นะคะไปได้ดีแล้วก็เร็วมากเรตติ้งสูงมากในออนไลน์ line, ทั้งปวง ส่วนกรณีโผคารมอ์ข่าวแรกโผคารมอ์นะข่าวแรกโผลคารมอ์คือได้มีการโปรดก้าวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้คารมอทั้งหมด,ดรอของอนุทินชาญวีก็จะต้องไปนะคะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาการแถลงนโยบายเป็นธรมเนียมปฏิบัติและก็ตามกฎหมายด้วยค่ะปรับใดที่ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนอยู่ตรงนั้นจะยังมิสามารถในการไปบัญชาการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ตนเองเป็นรัฐมนตรีได้ค่ะตอนนี้ ได้แก้ให้ทีมงานขนโต๊ะขนต่างขนตู้เข้าไปเสริมห่วงจุ้ยในแต่ละที่ได้เท่านั้นค่ะรวมทั้งไปปัดกวาดนะคะหยักใยที่มีลักษณะการรัฐมนตรีคนเก่านะคะได้ไปนั่งชักใยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปัดกวาดให้สิน้นแค่นั้นเองค่ะหลังจากนั้นพอมีการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหลังจากนั้นก็จะต้องเข้าไปประจํากระทรวงทบวงกรมสิ่งแรกที่เขาจะทํากันตามธรรมเนียมนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่ากูเห็นว่าธรรมเนียมปฏิบัติอะไรใครแต่ใดมาสิ่ง แรกส่วนใหญ่ที่เวลารัฐมนตรีเข้ากระทรวงแต่ละกระสวงประมาณ3536กระสวงนั้นนะคะรวมทั้งทำเนียบรัฐบาลเขาก็จะไปบวงสวงคือจะต้องไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ไหว้ศาลเจ้าที่แล้วก็ไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็ไหว้ศาลนั่นศาลนี่ไหว้ศาลตานีไหว้ตว์คือไหว้ทุกศาลเพราะว่ามันเป็นทำเนียรความเชื่อของประเทศไทยว่าไปลาไปมาไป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 ลาวาม,มาไหว้ตามนั้น คนเวลาเข้ากระทรวงปุ๊บก็ต้องไปศาลไหว้ศาลก่อนนะคะไปไหว้ศาลก่อนพอไหว้ศาลวันหนึ่งเสร็จจากนั้นปุ๊บก็จะมีการประชุมกับปลัดพอประชุมกับปลัดกับอธิบดีต่างๆเสร็จก็จะมีการกําหนดวันไปให้นโยบายต่อกระทรวงของตนเองพอให้นโยบายต่อกระทรวงของตนเองเสร็จนะคะก็คือจะต้องไปให้หลังจากที่มีการแถลงข่าวต่อ,อรัฐสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือกฎหมายนะคะโอเคจบข่าวเพราะฉะนั้น การแถลงต่อร si. ัฐสภาจะเกิดข e. ึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นประมาณปลายเดือนนี้ค่ะเขาจะมีการแถลงข่าวต่อรัฐสภาปลายเดือนนี้ค่ะปลายเดือนนี้นะคะทุกคนยังจะทราบนะคะปลายเดือนนี้จะมีการแถลงข่าวต่อรัฐสภาเพราะว่าเหมือนกับว่าทางพระนท่านเอ่ออะไรนะอะไรนะคุณอะไรนะ เออคุณอะไรนะยาลาอ่ะคุณอะไรนะวันนอคุณวันนอแกยังไม่พร้อมเพราะว่าแกบอกว่าเดี๋ยวเปิดสภาแล้วก็แถลงนโยบายต่อสภาสัปดาห์นี้ไม่ทันนะคะคุณเสี่ยหนูแกก็พยายามเร่งแต่ปรากฏว่าประธานสภาบอกว่าสัปดาห์นี้ไม่ทันขอเป็นสัปดาห์ท้ายเดือนของเดือนนี้ประมาณนั้นนะคะ รประมาณนั้นนะคะออหมายความว่าท่านวันนอเนี่ยไม่ทันเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าอะไรหนังสือไม่ทันเอกสารไม่ทันหรืออะไรเอาพอดีว่าท่านยังทําใจอยู่ว่านายกรัฐมนตรีไม่ใช่แพทองทวีเพราะฉะนั้นท่านก็เลยทําใจอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นยังไม่ทันค่ะเพราะฉะนั้นเปิดถแถลงนโยบายต่อสภาปลายเดือนนี้ค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่ทันเอาปลายเดือนเลยก็แล้วกันนะคะ จับไปค่ะจับไปค่ะจับไปค่ะข่าวที่สองค่ะทุกคนล่าสุด มาตามด้วยข่าวชายแดนไทยกัมพูชาถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกเบือ่อข่าวไทยกัมพูชาเพราะว่ามันไม่คืบหน้าคืบหลังไปถึงไหนเลยไอ้เราก็มูแต่เป็นนะคะกดบัตรสหประชาชาติและเราก็มูแต่เป็นนะคะมาอารีไอ้เราก็มูแต่เป็นนะคะ,าาแ,นะคะแคร์กับประเทศทั้งหมดในประเทศนี้แคร์แคร์ทุกประเทศทั่วโลกแต่ไม่แคร์อย่างเดียวคือไม่แคร์ประชาชนไทย เป็นรัฐบาลอีตุ้งติ้งสดิ้งสีรัฐบาลรักษาการคุณพี่ภูมิธรรมแล้วก็แม้กระทั่งตอนนี้นะคะมาถึงรัฐบาลใหม่แล้วยังไม่ได้ยินน้าเรียงเสียงปากจากการถแถลงนโยบายต่อสภาแต่เบื้องต้นได้ยินน้ําเรียงเสียงปากจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ไปสะดุดไปสะดุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตอนที่ไปไหว้สามหลักเมืองอะ คนก็ไม่ค่อยประทับจิตประทับใจเท่าไหร่ว่ารัฐบาลใหม่จะเอาเรื่องกัมพูชาอยู่หมัดไหมวะนะคะแล้วก็มีข้อสงสัยแต้มไปหมดแต่อย่างไรก็ตามแต่ดรตมาิการมองว่าควรจะรอการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อนแต่คณะดรยวการคุณพี่น้องทุกคนปลนวันนี้วันนี้นะคะแม่ทัพในกองสี่เหล่าทัพทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดสี่เหล่าทัพ ทับ,บกทับเรืออากาศรวมทั้งตำรวจด้วยเนาะเขาได้มีการแถลงข่าวบอกว่าเขาจะมีการปิดด่านไปตลอดจนกว่าประเทศกัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยจึงจะมีการเปิดด่านตอนนี้กรณีของการปิดด่านกรณีของการปิดด่านได้มีการแถลงต่อประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าโคศกของกองทัพทั้งหมด ทับบกทับเรืออากาศตำรวจแถลงข่าวแล้วนะคะว่าสี่เหล่าทัพนะคะสี่เหล่าทัพรวมทั้งผู้บัญชาการฐานสูงสุดด้วยนะคะจะมีการทําการปิดด่านอย่างถาวรวงจนกว่าที่ประเทศกมัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามประเทศไทยค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นการลดแรงเสียดทานเสียงกล่นเสียงด่าจากประชาชนหรือไม่เป็นทําเพื่อประเพณีพิธีแค่นั้นหรือไม่หรือว่าทําเพื่อรอนโยบายที่แท้จริงจากรัฐบาลนะคะอนุทินชาญวีหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบแต่กองทัพได้มีการประกาศในวันนี้วันนี้นะคะล่าสุดอัปเดตกองทัพประกาศในวันนี้ว่าจะ ปิดชายแดนปิดด่านไปก่อนจนกว่าภัยคุกค,คามจากประเทศแขมินจะหมดไปเขาประกาศมาเองนะคะดรมริกาไม่ได้เต้าข่าวเขาประกาศมาเองค่ะ เขาประกาศมาเองว่าเขาขอปิดด่านไปก่อนจนกว่าภัยคุกคามจะหายไปซึ่งภัยคุกคามหมายถึงอะไรอย่างไรหมายถึงผู้ลุกรานซึ่งคือขมันหรือไม่หรือหมายถึงพวกทหารแก่ในประเทศไทยที่เกษียณอายราชการไปแล้วปรากฏว่าไปมีอะไรซัมติงลองอยู่ที่ประเทศขมันหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ว่าภัยคุกคามคืออะไรแต่เขาเรียกประโยคนั้นว่าภัยคุกคามเขาบอกว่าจะปิดด่านไปจนกว่าภัยคุกคามจะหมดไป ในฐานะที่ดรัฐมริกาเป็นนะคะผู้บริหารระดับต้นของประเทศมาทั้งหมด3นายกรัฐมนตรีรัฐมริกาขออนุญาตใช้ประสบการณ์ความรู้และก็ความรู้สึกความเซนของดรอเมริกาบอกกับทุกคนว่ากรณีที่เขาพูดว่าภัยคุกคามนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเขมรเท่านั้นแต่มันหมายถึงคนไทยขายชาติด้ดวยมันจะไม่ถามายถึงเขมรเท่านั้นหรอกภัยคุกคามเนี่ย มันหมายถึงอะไรอะ่ะหมายถึงไอ้พวกคนไทยขายชาติด้วยภยัยคุกคามอะ่ะเข้าใจยังภยัยคุกคามของประเทศไทยมันหมายถึงทั้ง,งเกเม็และหมายถึงคนไทยขายชาติ นะคะดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะกองทัพสี่เหล่าทัพได้ออกมาประกาศแล้วนะคะทาไมละ่ะสี่เหล่าทัพเขารับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับกฎอายการศึกที่เคยประกาศออกไปก่อนหน้านี้และอายการศึกนั้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แม่ทัพที่สองดูแลในพื้นที่ของประมาณ3ามสี่ห้าจังหวัดทางตอนบนแล้วอีกประมาณสองสาจังหวัดในตอนล่างก็ดูแลโดยแม่ทัพที่หนึ่งและตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่เขตของแม่ทัพที่หนึ่งส่วนแม่ทัพที่หนึ่งคนเก่าหน้าช้อนนั่นแ่ะเขาได้ขึ้นไปเป็นเสนาธิการข้างบนแล้ว แปลว่าประมาณ1ตุลาเขาจะอยู่ในตําแหน่งนี้ไม่อยู่แล้วแต่เขาถูกยกระดับเลเวลขึ้นไปประดับยศประดับบัง้งบาไลอยู่นะคะตำแหน่งขึ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นสแตนบายเพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นผู้บัญชาการทหารบกตัวจริงในอนาคตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันก็เลยมีท่านผู้บัญชาการทหารภาคที่หนึ่งคนใหม่มาสแตนบายแล้วคนใหม่นั้นเนี่ยตอนนี้ก็ทํางานอยู่และขณะเดียวกันเดี๋ยววันที่1ตุลาคมนี้เขาก็จะต้องแบบเต็มสตรีมค่ะทุกคน ตามนั้นนะคะเป็นสตีรีนเต็มสตีรีนโอเคอันนี้จบไปเนาะอ่าเล่าให้ฟังสั้นๆน,นะคะทุกคนเล่าให้ฟังสั้นๆว่าเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยแคเดีมันอยู่ประมาณนี้ก่อนมันอยู่ประมาณนี้นะคะล่าสุดนะคะปรากฏว่านะคะทางทหารเรือออกมาแถลงข่าวล่าสุดบอกว่าในพื้นที่นะคะที่มีการรุกกลั่มอธิปไตยประเทศไทยอ,อยู่ตรงจุดของจังหวัดตราดอะ่ะ คือเขาเขาไม่ได้บอกว่าลูกกลับม,มาตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงดิฉันก็จับประเด็นไม่ค่อยได้แต่สิ่งเดียวที่ฉันจับจับประเด็นนะคะที่บรรดาพวกเสนาธิการอะไรสักอย่างหนึ่งของกองทัพเรือซึ่งเป็นฝ่ายน,นาวิกโยธินซึ่งมารับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะเขาออกมาแถลงข่าวเขาบอกว่าณบัดนี้มันมีนะคะตึกซึ่งสร้างเป็นคาสิโนนะคะซึ่งมีถนนจากประเทศกัมพูชานะคะสร้างมาจอดตรงคาสิโนและถนนจากนะคะ ประเทศไทยจังหวัดตราดแล้วก็บรรดาพวกหอ,อการค้าหอ,อการควงอะไรต่างๆพยายามผลักดันในกะะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาสร้างถนนออกจากนะคะจัจงหวัดตราดเนี่ยออกไปเชื่อมกันกันกบคาสิโนที่สร้างขึ้นมึงสร้างคาสิโนที่ประเทศเคนรแต่ว่าใช้งบ จากภาษีประชาชนชาวไทยสร้างถนนเชื่อมเข้าไปโดยไปจอดอยู่ที่คาสิโนมึงลองนึกดูก็และกันกูก็ไม่แน่ใจว่ามันทําขึ้นในสมัยใดเดี๋ยวขออนุญาตไปเจาะข่าวอยู่นิดนึงแต่ว่าทหารเรือที่แถลงข่าวในวันนี้เขาไม่ได้ประกาศว่ามันสร้างถนนขึ้นเนี่ยตอนเวลาไหนตอนรัฐบาลใดเดี๋ยวเราก็มริกาขออนุญาตไปสืบสอบเจาะข่าววันพรุ่งนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าถนนนั้นมันสร้างตั้งแต่ตอนไหนวะแล้วหอการค้าการควงจังหวัดตราดล้วรวมทั้ง มันิกสภาผู้แทนจังหวัดตราดทําไมมันพยายามในการที่จะให้มีการเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านมันเกี่ยวข้องกับคาสิโนแห่งนี้ที่มันมีการเปิดขึ้นที่จังหวัดตราดหรือเปล่าวะอ่ะสรุปเลยก็คือว่าปรากฏบรรดาพวกทหารเรือเขาออกมาแถลงข่าวในวันนี้บอกว่าตึกที่มีการสร้างขึ้นที่จังหวัดตราดอยู่ที่อำเภออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นการสร้างโดยค่อมมาที่อธิปไตยประเทศไทยในตารางวาตารางเมตร1ต่อ50,000จริงๆ ลือได้มีการแถลงข่าวเป็นพนทีเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแล้วก็ตรงจุดนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาโดยเอกชนร่วมทุนกับทุนจีนทุนเจา้าอะไรก็ไม่แล้วแต่ปรากฏว่าได้สร้างข้อพื้นแผ่นดินไทยแล้วก็ได้มีการทําหนังสือประท้วงโดยทางการไทยทั้งทหารแล้วก็ทางจังหวัดจังหวัดตรัดได้นําหนังสือประท้วงแล้วเราได้ทําการเราได้ทําการประท้วงไปแล้ว ซึ่งการประท้วงซึ่งการประท้วงนั้นก็เป็นการประท้วงเช็คเช่นเดียวกันกับที่เราเคยประท้วงทุกๆเรื่องไปประมาณ640ฉบับ ปัจจุบันปะท้วงเป็นฉบับที่700-800ซึ่งพวกขนีเนี่ยมันก็บอกว่ากระดาษเนี่ยมันอ่านไม่รู้เรื่องมันก็เลยสร้างไปเรื่อยๆต่อให้ประเทศไทยจะปะท้วงด้วยเอกสารด้วยกระดาษนะเป็นเสือกระดาษแค่ไหนก็ตามแต่ก็ปะท้วงไปเถอะแลขมิ้นมันบอกว่ากูไม่สนใจแล้วจีนเทาที่มันสร้างบ่อนการพนันที่อยู่ตรงตะเข็บนั้นมันบอกว่ามันจ่ายแปะเจี้ยให้กับต่างๆไปหมดแล้วไม่รู้จ่ายให้กับใครบ้างมันไม่ได้บอกแต่ขณะเดียวกันมันบอกว่ามึงก็ปะท้วงไปเถอะแต่ว่ากูก็คาคาไปแล้วกูก็สร้างจนเสร็จ นึกดูก็แล้วกันเราเขียนหนังสือประท้วงประทุมปทุงเป็นฉบ,บับที่เท่าไหร่แต่มันก็ยังสร้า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 งมันเอาอะไรมามั่นใจว่ามันสร้างแล้วมันจะได้ใช้เหรอ สรุปแล้วก็คือตอนนี้มันก็สร้างขึ้นแล้วค่ะถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาระบุยเนี่ยไปวางตรงจุดนั้นแล้วก็ตัวงบึ้งตั่งบึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ปรากฏประเทศไทยไม่ใช่ประเทศจีนและประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศกัมพูชาเราก็เลยไม่ได้เขใจร้ายโหดเหีเ่ยมนะคะเพราะว่าเขาขนาดลุกอธิปไตยมาเรามาแล้วปรากฏว่าทหารเรือบอกว่าอ๋อได้ทำหนังสือประท้วงแล้ว จังหวัดตราดเนี่ยเป็นพื้นที่เขตทหารเรือ <are> <end> เป็นคนดูแลทหารเรือมาแล้วท่านผู้บญชาการทหารเรือท่านจะว่าอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บญชาการทหารเรือคนเก่าคนใหม่คนปัจจุบันหรือคนไหนก็ตามแต่ดิฉันเนี่ยอยากจะถามว่าจังหวัดตราดเนี่ยหนักกว่าข้อหนักข้อกว่าใครเขาน,นะคะตอนนี้ตอนแรกก็นึกว่าจังหวัดสระแก้วอย่างเดียวตอนแรกก็นึกว่าจังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวปรากฏตอนนี้เป็นจังหวัดตราดด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้บัญชารทหารเรือเขาบอกว่าอ๋อบ่อนการพนรันที่สร้างขึ้นเนี่ยมันค่อมมาที่แผนที่ประเทศไทยจริงๆมันค่อมมาจริงๆค่อมมาจริงๆแล้วอย่างไรล่ะคะเมื่อมันคข่อมมาจริงๆแล้วอย่างไงอะคะ คือเมือม่อเมื่อเมื่อมันคอมมาแล้วจริงๆเอะแล้วยังไงอ่ะแล้วท่านจะทํำยังไงคะคําถามคือรู้แล้วค่ะว่ามันคอมเขารู้กันทั้งโลกแล้วค่ะแล้วกองทัพเรือจะทํำยังไงอะคะ คำถามก็คือประชาชนชาวไทยชาวตราดช,ชาวต่างๆทั่วโลกอะ่ะฝรั่งมังค่าเมียฝรั่งที่สวีเดนก็รู้ค่ะรู้ว่ามันค่อมมันสร้างค่อมมาที่เขตแผ่นดินไทยแล้วท่านก็ประกาศออกมาเต็มสองปากของท่านว่ามันค่อมเข้ามาจริงๆแล้วยังไงอะ่ะ แล้วยังไงอะคะท่านผู้บชาการทหารเรือท่านก็ปล่อยให้มันค่อมอยู่อย่างนั้นจะค่อมไปอีกกี่ปีจะค่อมไปอีกกี่ชาติจะค่อมจนกว่าท่านจะเกษณราชการหรือว่าจะค่อมจนกระทั่งเมียท่านจะคลอดลูกอีกคนหนึ่งหรือว่าจะค่อมไปถึงไหนท่านคิดว่าผู้บชาการทหารเรือจะปล่อยให้มันค่อมไปถึงไหนอะคะคำถามจากประชาชนชาวไทยค่ะไม่ใช่คำถามจากอินฟูอย่างดรมาริการ์คำถามจากประชาชนชาวไทยก็คือว่าท่านเนี่ยเงียบกันมานานแล้วนะคะ ณเวลานี้เนี่ยเมื่อท่านรู้ว่ามันค่อมมาแผ่นดินไทยท่านจะปล่อยให้มันค่อมอย่างนั้นไปอีกกี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีหรือว่าจะข้อมจนกว่าท่านจะเกษรราชการท่านจะปล่อยให้มันค่อมไปอีกนานแค่ไหนนี่คือคำถามจากประชาชนไทย คาสิโนเมรรุกพื้นที่ไทยรอเจรจาเพื่อทุบทิ้งนี่เป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการฐานเรือได้มีการออกมาชี้แจงในฐานะที่เป็นผู้บัญชา,ารฐานเรือโดยบอกว่า มีตึกสีขาวๆที่เป็นตึกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั้นนั้นคาสิโนโของประเทศกคนเบมรมันล้ำพื้นที่ประเทศไทยจริงตอนนี้ทำไมคะท่านรอเจรจาเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทุบทิ้งแล้วก็เพื่อที่จะรื้อบางส่วนย้ำว่าจะไม่มีการเปิดด่านท่านพูดก็แข็งขันดีค่ะหลังจากที่ไม่มีรัฐบาลแพรทองทุีเนี่ยพวกท่านก็ดูขมิกัขมันดูแข็งขันค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันอยากจะทราบแค่นั้นเองค่ะว่าท่านเนี่ย รอเจราจาไปหาพระแสงขอหอกอะไรในเมื่อมันลุกแล้วอะค่ะคือมันไม่ได้เพิ่งสร้างนะคะท่านตึกขนาดนี้อะมันสร้างมาเป็นปีๆแล้วแต่ปีที่แล้วท่านอยู่ที่ไหนอะคะช่วงระหว่างประมาณหกเดือนที่แล้วระหว่างที่มันสร้างถนนเข้าไปประมาณปีสองปีเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนอะคะและขณะเดียวกันเนี่ยบรรดาพวก เศษหินเศษอิดสิตปูนเศษทรายพวกนี้มันก็ขนไปจากประเทศไทยมันสร้างใช้เวลาประมาณปี2ปีแล้วช่วงปี2ปีที่ผ่านมาท่านอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ว่าจะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารกองพันที่ไหนไม่ได้จะโจมตีท่านผู้บัญชาการทหารโรงทหารเรือทหารบกทหารแบกอะไรเลยนะคะแต่ดิฉันสงสัยเฉยเฉยว่าอึกแปดชั้นกว่ามันจะสร้างขึ้นได้เนี่ยมันต้องตั้งเสาเข็มวางเสาเข็มตอนที่มันปักเสาเข็มเนี่ยท่านไม่รู้หรอคะไม่มีใครลาดตะเวนแถวนั้นล่ะคะว่ามันปักเสาเข็มอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วท่านก็ไม่ได้ลาดตะเวนท่านไม่ได้รู้หรอคะว่า ระหว่างที่มันขนอิฐขนหินขนุนทรายเข้าไปเนี่ยมันขนไปจากประเทศมันหรือขนไปจากประเทศเราปูนซีเมนต์ทั้งหลายที่มันขนไปขนจากประเทศไทยหรือว่าขนจากประเทศมัน ข้อที่3คือน้ําดินอากาศไฟที่คนเข้าไปเนี่ยท่านเนี่ยนะคะลูกน้องของท่านเนี่ยได้มองมันดูตาปลิดปลิดหรือว่าท่านเนี่ยได้ไปเนี่ยนะคะยืนชมวิวทิวทัศน์เฉยเฉหรือว่าอะไรคือประชาชนสงสัยมากๆจริงๆท่านอันนี้ไม่ได้ชี่ว่าจะโจมตีท่านนะแต่ว่าประชาชนเขาสงสัยเมื่อท,<า>ท่านรู้ว่าันเป็นบ่อนคาสิโนของขเขมร แล้วรู้ด้วยว่าลุกที่ประเทศไทยดิฉันอยากทราบเหตุผลว่ามันอาจจะเหมือนประชาชนจํานวนหนึ่งหรือเปล่าที่ไม่ได้ดูแผนที่จึงไม่รู้ว่าคาสิโนที่ตั้งตกลงเนี่ยมันสร้างขึ้นบนผืนแผ,นผ่นดินไทยหรือบนผืนแผ่นดินขเขมรเราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้อยู่แล้วเราปล่อยให้มันสร้างนี่คือสิ่งที่คาใจคนไทยมาก หรือว่ามีอะไรมาบังตาพวกท่านหรือไม่นี่ก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยอยากจะฝากคำถามมาให้พวกท่านทั้งหลายได้แถลงข่าวแล้วก็ตอบทหารทุกเหล่าทัพประกาศปิดด่านคําถามก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ท่านกระปิดกระเปิดเราเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะรัฐบาลแพร่ทองตุยแล้วเราก็ด่าอีแพรทองตุยจะมันมัน,ม,นมันอีรุ่ยจุยแฉกไปละว,วันนี้เนี่ย ถามจริงๆเลยคือที่มันสร้างมาแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยประมาณกี่จุดอะสิบเจ็ดจุดสิบแปดจุดเนี่ยกี่ตึกก็ตามแต่เนี่ยคือเรามีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนถูกไหมเรามีผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้อํานวยการกองอํานวยการความมั่นคงภายในในจังหวัดประจําจังหวัดต่างๆตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสะแก้วจังหวัดศรีสะเกดจังหวัด บุรีรัจังหวัดนะคะสุรินทร์จังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมด7จังหวัดในเขตตะเก็ยบชายแดนเขมรถูกต้องไหมคะแต่เราอยากจะถามท่านเฉยๆว่าระหว่างที่พวกเขามาสร้างๆเนี่ยเรายืนดูหรือว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยหรือเปล่า<ว>เราอยากรู้แค่นี้เองเราไม่ได้อยากรู้เรื่องเงินเลย ส่วนท่านจะแจงยังไงก็แจงมาล่าสุดแม้ท่านผู้บักิหการทหารเรือจะชี้แจงบอกว่าคาสิโนโเขมรที่ล้ำพื้นที่ประเทศไทยณนะเวลานี้ทราบแล้วแล้วจะรอเจราจาเพื่อที่จะทุบทิ้งรอเจราจาเพื่อที่จะทุบทิ้งการเจราจาเนี่ยเพื่อที่จะทุบทิ้งเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะแปลว่าท่านจะให้เขาทุบเองหรือว่าท่านเนี่ยจะเอารถตักของท่านไปทุบทิ้งเอง ถ้ารอเจรจาเพื่อให้เขามาทุบเขาจะทุบเหรอะคะท่านเขาจะทุบเหรอเขาจะทุบเหรอท่านก็ในเมื่อมันเป็นสิ่งปลักหักพังที่มันสร้างขึ้นแล้วค้อมแผ่นดินไทยแล้วมันไม่ใช่ของคนไทย แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ที่จะอนุญาตให้สร้างได้เพราะว่าอะไรประเทศไทยไม่มีบ่อนคาสิโนที่จะสามารถสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นบ่อนคาสิโนได้เมื่อมันเป็นใบอนุญาตของเขมรเพื่อที่จะสร้างบ่อนคาสิโนแปลว่าไอ้ที่สร้างมานั่นน่ะมันลุกล้ำแผ่นดินไทยเราก็ใช้รถเกรดของเราเนี่ยรถตักของเราเนี่ย ไปไถฐานมันสิคะเราก็ต้องคว่ำม,มันแล้วค่ะเราจะปล่อยให้มันตั้งเป็นแบบตอตะโกอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นแบบเอจิตวิญญาณของพระเทศเขมรเพื่อที่จะแบบแบบเหมือนแบบว่าสังเวยให้กับความอ่อนแอของประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้หรอไม่ได้หรอก ตรงจุดนั้นถ้าเกิดทหารเรือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้ทหารอากาศไปวางไข่ต้องให้ทหารอากาศไปวางไขนะ่เนาะสวัสดีทุกคนการเจราจาของเราเนี่ยเจราจามาไม่รู้กี่วักกี่เวรแล้วเจราจามาไม่รู้กี่รัฐบาลแล้วเจราจาโดยเอกสารอย่างเป็นทางการมาไม่รู้กี่อย่างแล้วท่านรู้ไหมคะ ถ้านักการเมืองคนไหนเนี่ยไม่บลีฟให้ท่านทราบถ้ากระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีคนใดประหลัดคนใดของกระทรวงการต่างประเทศไม่บลีฟให้ท่านทราดรรบดรมลิกาจับบลีฟให้ท่านทราบว่าสหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์กรแรกที่ประเทศแคนรเนี่ยมันเอาเรื่อง ปัญหาระหว่างชายแนชแดนไทยกับมันเนี่ยไปขึ้นสหรประชาชาติแต่ปรากฏว่า UN เสหรประชาชาติเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคนไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาในแผนในวาระของสหรประชาชาติให้คุณไปตกลงกันเองเถอะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าขนาดสหประชาชาติยังบอกให้เรากับคอมเมนไปคุยกันเองดังนั้นประเทศทุกประเทศที่เข้ามาเสือกจึงไม่สามารถเสือกได้แล้ว <S <S แต่เราต่างหากรัฐบาลเราต่างหากไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ส่วนรัฐบาลน,นี้เดี๋ยวต้องรอดูการถแถลงนโยบายต่อสภาแต่ว่าราชการไทยเราคือไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายเรือทั้งหลายสี่เหล่าทัพพวกคุณต่างหากละ่ะที่เป็นคนยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาดยักแย่ยักยันไม่เด็ดขาดณเวลานี้เนี่ยไม่มีรัฐบาลคนไหนมาครอบกะบาลหัวควกกเราไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเก่าไม่มีอำนาจแล้วรัฐบาลใหม่ระหว่างนี้ยังไม่มีอำนาจเรามิจำเป็นจะต้องรอรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อสภา แต่แม่ทัพนายกองทั้งหลายมีรัฐธรรมนูญเป็นเจ้านายและขณะเดียวกัน,กนแม่ทัพนายกองทั้งหลายมีอายการศึกเป็นเจ้านายเป็นแผนปฏิบัติถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยไม่ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติแต่กลับรอ,อนโยบายจากรัฐบาลเสียหนูชาญวีขณะเดียวกันรัฐบาลเสียหนูชาญวี ก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเหมือนกันกันกบรัฐบาลรักษาการของุณหนูแพทองทานก็รอแผนปฏิบัติจากพวกคุณเพียงแต่ดันไปแทรกแซงนิดหน่อยแต่รัฐบาลเสียหนูประกาศว่าจะไม่แทรกแซงจนถึงการตั้งทหารสองคนมาเป็นรัฐมนตรีกาโหมเพื่อการปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดคําถามก็คือว่าในเมื่อตอนนี้ทั้งสี่เหล่าทัพมีอายการศึกและมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนบัญชาการอายการศึกนั้น และแม่ทัพอากาศกับแม่ทัพเรือก็ได้มอบให้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนบัญชาการอายการศึกเหล่านั้นคําถามจากประชาชนและอรอมริกาคือว่าสรุปแล้วอายการศึกที่ประกาศมันยังใช้ได้ไหมและสรุปแล้วผู้บัญชาการทหารบกที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตกลงเนี่ยมีสมรรถนะที่จะไปใช้การได้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับลบทับจับศึกและขณะเดียวกันนะการที่จะต้องบัญชาการในการที่จะเอาแผ่นดินไทยคืนมาไม่ว่าจะเป็น ปภาสาตาควายบ้านหนองจานและพื้นที่จังหวัดตรัดอีกหลายจุดที่มีการสร้างบ่อนค่อมมาที่แผ่นดินไทยตรงจุดนี้ท่านจะต้องรออนุทินชาญวีหรือท่านจะปฏิบัติต,ตามอายการศึกและตามรัฐธรรมนูนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป <hints> ดิฉันอยากจะรู้แค่นี้เอง พีพ่เนก็อยากจะรู้แค่นี้เองค่ะอ่ะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะวันนี้นะคะในช่วงรายการดรมริกาสนับสนุนโดยอ่ครีมลักแรละขาวดรมริกาค่ะซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเป็นกล่องนี้นะคะทุกคนครีมลักแรลดรมริกานะคะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเ,น,เน้นก่อนที่จะหมดโปรโมชัน่นวันนี้เราจะขายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะจัดไปที่ตะกร้าที่ดรมริกาป์ปะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปที่ตะก้าที่ดรมริกาปากจัดไปเลยค่ะถ้าเกิดใครถนัดที่ตะก้าข้างล่างไปที่ตะก้าข้างล่างถ้าใครถนัดที่ตะก้าเขียวไปที่ตะก้าเขียวนะคะเซตเข้าไปแล้วก็แอดมหาสุขจบแล้วก็สั่งซื้อได้ที่นี่ส่วนสําหรับบ้านทิกตอกไปที่ตะก้าที่ปักไว้ค่<ช>ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเป็นครีมลักแร้ขาวดอกตเตอร์มาริกาลดเหงือ่อระง,งับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นแล้วก็มีคอมเพล็กซ์สารสก,กัดมาจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้ก็จึงลดเหงือ่อระง,งับกลิ่นแล้วก็มีกลิ่นดอกกุหลาบอ่อนๆแล้วก็สามารถจัดการเรื่องเกี่ยวกับพวกหนังไก่พวกอะไรต่างๆจะเรียบเนียนตึงตรงหนังลักแร้ใครที่มีอาการเหม็นตรงจุดไหนไม่ว่าจะเป็นเหงื่อออกตรงจุดใดมากๆสามารถที่จะทาถูโดยที่ไม่ต้องใช้แป้งเย็นแล้วลดเหงือ่อระง,งับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นนะคะทุกคน ใครที่อยากจะได้เนาะค่ะก็จัดไปที่ตะการที่รัฐอเมริกาปักโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะทุกคนโปรซื้อหนอึ่งแถมหนึ่งเนาะจัดโปรค่ะจัดโปรส่งเสริมการขายในช่วงที่ดีใจกับพี่ปองด้วยดีใจกับพี่ปองด้วยที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดีใจกับพี่ปองด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า แล้วเอาออกมาจากกล่องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะมันก็จะบีบออกมาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วคุณก็สามารถนะคะในการที่จะใช้ตรงหนังรักแร้คุณได้เลยนะคะซึ่งตัวนี้จะทําให้หนังรักแร้นะคะไม่มีขนไก่ก็ไม่ใช่ไม่มีหนังไก่นะคะแล้วก็บรรดาหนังรักแร้ของคุณนะคะจะขาวเกลี้ยงเก่าจะสะอาดและนอกจากนั้นแล้วก็คือ orship. ไม่มีหนังไก่หนาข,ขึ้นนอกจากนั้นแล้วนอกจากขากขวกระจ่างใสแล้วนะคะทุกคนตัวนี้จะลดเหงื่อแ,แล้วปริมาณเหงื่อที่มันออกจากวัยรุ่นออกจากคนแก่ออกมามากๆโดยเฉพาะวัยรุ่นหลานเหลิน ของเราเนี่ยนะคะ,ะเหงื่อออกมาเยอะโชคไปหมดตรงนี้ชุดนักเรียนเปียกไปหมดคุณใช้ตัวนี้ค่ะมันจะสามารถลดเหงือ่อแล้วก็ดับกลิน่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นตัวนี้นะคะเลิศมากๆสวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้ยังใช้ไฟฟ้าใช้เน็ตนะคะอยู่เลยที่ใช่ค่ะคือ